สพสดะเทกระตคาทาอติตังนานวาะกเมยานปฏิคังแคณาคตางังบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทาตีิตามะหินันตังอป,ปัตตันจาอนาคตางัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจยโยธรรมังตถาตถาวิปัสเติอสังหิรังอสังปุปังตังวิทามานุพะรุ้หิเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงน่้นไม่คลอนแคลนในรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้น พึงจเจริญทำนั้นเนื้อง,องให้ปลูกคงเถิดอาเชวะกิจจมาตับปังโกชัญญามรนังสเวพึงทำความเพียรเสนาวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุง่งนะหิโนสังครันเตนามหาเสเนนามจ,จุนาเพราะว่าความพลัดความพลด เพียงกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเพีงอโหรัตตมาตันทิตังตังเวพเกตกะรโตตีสันโตวจิกเทมุนีเตพมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกลียดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล่สิบแปดบทส่วนกินหาปัจจเวคขณะปาราชราธรรมโมมเหตชรังอนาตีต เราม yea. ีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิ่ทรโมไมหพยาทิงอนติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรโมโมเหีมรณะอนติตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดพลาดจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวงก,กัมมะ,ะโกมะมหิกัมมทายาทกัมมโยนิกัมมะพันโทกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผู้รน มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยงังกรรมังกฤษามีกัลยาณังว่าปาปะกังว่าตัสาทายาทัวภาเวสามี <c oughs> เราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมย์อภินหังปัจจเวคขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถอดสิบก้าบทสวดเทวตาอุยะอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเฮเสมตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายาสีรังลัขันตุสัพพธา ภาวนาพิรตาหุนตูขะชนตูเทวตาคตาสัพเพพุทธา,รบบทาพระปัตตาปเจกานันจาย,ยังพลังอรหันตานันตาเชเทเชนะรักขังพันธามิสัพพโส <c oughs> บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรหูทิคเรตหิงตาหิงตาธรรมธาเนนภวันตุปูชิตาโสติงกรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจามจชา นวกาจพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสระสัพปนาภูตาสุขิตาพวันตุเตชาราภูชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสสทชต อาทาวปัปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสกรุณตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัติทราจัปุคลาสังโกโมตุสัมโควะอัตถายะจหิตายะจั อัมเมรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมะจาริโนพุทิงสัมปะปุเนยามะธรรมเมอริยะปเวทิเต สวดสัดสพพปฏิทานาคาถาแปลงพันธรรมยังปฏิาาาทานคาถาโยพนามเซ บุญยาสิธานิกตาสายานันยาเนกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาป,ประมาณกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญ ทั้งหลายอื่นที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตานจะไม่หั่งมาตาปิตาทโยทิฏฐามจาปยาทิฏฐาวาอันเยมัชันตาเวริโน คือค,คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาทิฏฐันติโลกสมิงเทภุม,มาจตุโยนิกาปันเจกาจตุโวการาสังสารันตา ภาวะพระเวและมีเวนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตั้งเยปฏิทานำเมอนุโมทันตัว เตสยังเยจิมังนับประชานันเตเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทน,นาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ โอเทพทั้งหลายจึงแก้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิดมายาทินนานะคุญญาณาังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทาหุนตัวเวราสุขะชีวิโนเกมัปะทานจะปะปโตัว เตตะเตสาสาสิทธตังสุภาเหตุพราคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอกันเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวางันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยด้วยอนุภาพแห่งสจัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียร ไดอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในสวัสดิศิลาขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุมโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วได้โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคพลพระกริ่งพยรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปร,ะริษ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ